สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน 4T นะครับพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมไม่ใช่พืชประจำถิ่น ไม่ใช่พืชที่ปลูกง่าย ผลไม้ชนิดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคนที่ปลูก ได้แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยผมถือว่าเขาเก่ง วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่อพี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
จันเพ็ญวิไลกุลนะคะ สวนอยู่ที่ตำบลห้วยฝางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะปลูกอินทผลัมเนี่ยค่ะ100 กว่าต้นค่ะ
สิ่งที่กังวลมากที่สุดคืออะไร
การรักษาลูกให้อยู่บนต้น ให้ได้ ถึง เวลาเก็บเกี่ยวเพราะมันยากพอสมควรปีนี้ก็ จากการใช้โปรตีกับไบโอเรส
ครับ
ซึ่งคือผลเขาผิวเขาสวย
ผิวสวย
ผลใหญ่
ผลใหญ่
ฝ่าปีที่แล้วเรามาใช้เอาเมื่อประมาณตัดผลผลิตของปีที่แล้วสตาร์ทตั้งแต่
เริ่มต้นสตาร์ทตั้งแต่บำรุงต้น
ประมาณเดือนสิงหาของปี61
สิงหา 61
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้ว
หลังจากตัดผลผลิตหมดแล้ว
หมดสวนเลย
เราก็ใช้ตัว 4T เนี่ยค่ะ
ครับ
ฉีดบำรุงไปกับพวกฮอร์โมนตัวอื่นที่เราใช้อยู่
ที่เราเคยใช้อยู่ที่ยังคิดว่าแล้วหลังจากใช้แล้วเห็นบอกว่า
ที่เราเคยใช้อยู่
มันเป็นยังไงฮะมันดีขึ้นหรือมัน
คือใบเขาจะเขียวแข็งแรงแล้วก็จะไม่มี
อ่าฮะ
โรคแบบปกติอินทผลัมมันจะมีราสนิมเป็นโรคประจำตัวของเขา
ราสนิม
ใช่ค่ะแต่พอเราใช้ตัว 4T เนี่ยค่ะเสริมเข้าไป มันก็ต้นไม้มันก็ไม่มีปัญหาตรงนี้
ราสนิมเกิดไหม
ไม่มี
ไม่มีนี่คือประเด็นแรกที่ตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นทำไงต่อครับ
ก็ดูแลเขามาอย่างเงี้ยค่ะจนเขาออกจันทร์
อือฮึ
แล้วก็ผสมติดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ประมาณสัก20วัน ซึ่งเราก็จะต้องเริ่มฉีดตัว
เริ่มบำรุงลูกแล้ว
บำรุงลูกค่ะก็จะใช้ตัว ไบโอเลส
ตัวนี้นะครับไบโอเลสตัวนี้เป็นจุลินทรีย์
ใช่ค่ะตัวไบโอเลส จุลินทรีย์ค่ะ
อันนี้เป็นอินทรีย์
ใช่ค่ะก็จะฉีดควบคู่กันไป
แล้วในการฉีดครั้งนั้นเนี่ยใส่พวกยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าเชื้อรา
ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง กับตัวเชื้อราค่ะเพราะว่าเราฉีดตัวพวกนี้ไปแล้วเนี่ย
ก่อน
4T กับไบโอเลสแล้วเนี่ยมันจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าตัวแมลงหรือเชื้อรา
ไม่มีศัตรูพืชเข้ามาเยอะ
มารบกวนผลของเราเราก็ไม่ต้องไปใช้ตัวเคมี
ตอนใกล้ๆเก็บเกี่ยวเป็นไงบ้างครับ
ก็ใช้เวลาประมาณ130 140วันผลผลิตถึงจะแก่
140 วันประมาณ4
140 วัน
เดือนนิด
ใช่ค่ะปกติมันจะประมาณ5 เดือนเนาะ
ๆครับ
ไป
ระยะเวลาการเก็บเกี่ยว short term มันสั้นลง 10 วัน
อยู่ที่ 103 100 แบบ ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเราก็จะใช้ ต้นทุนลดลงไป10 วัน
ใช่ค่ะไม่ต้องดูแลเขานานอีกหน่อยเพราะการดูแลเขาอีก10
อันนี้คือ ก็คือ
วันเนี่ย จะเหี่ยวไหมจะร่วงไหม
จะลุ้นไหม
<laughs> ใช่ตกลงมาหรืออะไรลงมาเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เท่ากับประสบผลสำเร็จรายแรกในกลุ่มผู้ทำอินทผลัมจังหวัดนครปฐมก็คือโซนตะวันตกต้องบอกว่ารายแรกๆที่ใช้ 4T นะครับ
ใช่
เขาประสบความสำเร็จใจก็คิดถึงน้องชายสุธิรักษ์ก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโดยทันด่วนเลย
เอาผลมาให้ดูด้วยค่ะของพี่ใหญ่นะ
เอามาเปรียบเทียบเลยแนะนำตัวเลยครับคุณ
ผมคณิตยวงแก้วครับ
ครับ
สวนอินทผลัมแก้วเจริญ สวนอยู่ตำบลบึงกระจับครับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
ของคุณคณิตปลูกกี่ร้อยต้นนะครับ
ประมาณอยู่ที่ประมาณ300ครับ
หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างลองเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ของผมเนี่ยก็คือมาตอนหลัง
มากลางแล้ว
ครับ
ปลายแล้วด้วยค่ะปลายแล้วค่ะ
ค่อนปลายละ
ค่อนข้างปลาย
ปลายแล้วค่ะ
แต่มันก็ยังมีให้เปรียบเทียบอยู่เพราะว่าพอแต่ผมตัดผลชุดแรกไปแล้วก่อนที่จะใช้
ครับ
นะครับผมตัดผลชุดแรกไปแล้วก็จะดูว่า
ผล
ขนาดผล
มันไม่ใหญ่
รสชาติเนื้อรสสัมผัสเป็นยังไงแล้วก็รู้อยู่แล้วแล้วเรามาใช้ ผมมาใช้กับชุดที่สอง ครับมาใช้กับชุดที่สอง
ผลโตขึ้นผลโตขึ้น
ซึ่งมันก็ สังเกตเห็นความแตกต่างอยู่สังเกตว่าสีมันค่อนข้างจะเสมอกว่าผลผลิตชุดแรกที่ตัดออกไป ครับแล้วก็ขนาดก็
เพิ่มขึ้นมาหน่อยไหมเพิ่มขึ้นมานิดเพิ่
มีการเปลี่ยนแปลงในการที่ว่าดีทางในทางที่
ไซส์ก็โต
มนิดนึง
ดีขึ้น
ขึ้นมาหน่อย
ใช่เพราะว่าใช้ไปปลายแล้วค่ะ
ครับผม
ทั้งสองท่านเนี่ยอยากจะ ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอินทผลัมไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ฝากอะไรถึงเขาบ้างครับว่าการทำพืชที่ยากๆที่ไม่ใช่พืชในประเทศไทยเนี่ย
ยังไงอะคือตัวเนี้ยโอเคคือเราใช้ดีช่วยให้ ปีนี้ที่สวน
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรกับผลผลิตปีนี้
ที่ออกมา
ที่ออกมาค่ะพอใจ
ก็วันนี้ทางทีมงานนะครับขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองนะครับเปิดโอกาสให้เราเข้ามาเยี่ยมในสวนนะครับทั้งพี่เพนทั้งคุณคณิตด้วยนะ
ค่ะ
ยินดีครับ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
คั่ะขอบคุณค่ะที่ให้มาเยี่ยมชมสวน
บ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังไงก็ฝาก4Treeไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผมขอเรียนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยว่า 1. คุณลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงแน่นอน 2. คุณจะลดการใช้สารเคมีลงแน่นอน 3. ผลผลิตของคุณจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมไม่น้อยกว่า 50% ครับ 4T บริษัทของเรามาตรฐานครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ